สวัสดีค่ะ พบกับ ม.แมว Channel อีกนะคะ หลังจากมาเฮ็ดโรงทานแล้วค่ะ เบิดตั้งแต่แปดโมงค่ะ คนหลายค่ะค่ะเป็นพันเป็นหมื่นค่ะมื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นแห่งสิหลายกว่านี้มื้ออื่นสิมาตำส้มตำนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นตำส้มตำเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีก แต่ว่ามื้อนี้ สิแวะไปเอ ไหว้หลวงพ่อสำเร็จนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ เดี๋ยวถึงสิถ่ายให้เบิ่งอีกที่นึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นำหน้าโดย คุณแววคนสวยค่ะ ไม่ทำไมไอแตกตุ้มๆอย่างนั้นเป็นโควิดหรือเปล่า
เป็นผู้ชายแม่แต่เป็นคนไม่ได้
นู่นค่ะวิหารหลวงพ่อศักดิ์หลวงวิหารศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จ โอ้ยเสียงรถดังเลยค่ะ เราเดินข้ามสะพานก่อนนะคะ อันนี้ลอตเตอรี่ค่ะ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ของระพีพัฒน์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมแวว
ใช่ค่ะ
ของระพีพัฒน์
อันนี้เขาปิดประตูน้ำอยู่ ปิดเปล่าหรือน้ำไม่พุ่งก็ไม่รู้
เห็นไหมคะ ผู้ชายลงเล่นน้ำค่ะ นี่ไงแววข้างทางข้าวโพด ผลไม้เยอะแยะมากมาย ดอกไม้
ไม้สิบบาทจ้า
ของกินข้างทางเยอะแยะนะแวว
เออ ขากลับก่อน เดี๋ยวขอพรหลวงพ่อก่อน
โอเค อุ้ยทำไม
เข้าได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้กำลังหาทางเข้าอยู่นะคะ หาทางเข้ายังไม่เจอ หัวเจอแล้วค่ะทางเข้า อุ้ยคนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ คุยวัดไข้ก่อนค่ะ
ปิดจมูกให้
ต้องปิดจมูกนะคะ
เดี๋ยวไป
อ๋อนี่องค์เดียวผมมีสององค์ไปแล้วองค์หนึ่ง ทองหน้าทองหายากครับ ต้องการ
อันนี้เรากำลังกราบไหว้ขอพรอยู่นะคะ เสร็จแล้ว คนแต่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เสร็จจากงานนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แดดร้อนเนาะปอย
เขาไม่ให้จุดธูปแล้วเมื่อก่อนเขาให้จุดธูปเข้าไปแตะตรงได้
อ๋อ อ๋อ เขาไม่ให้จุดธูปเลยเมื่อก่อนจุดธูปได้น้องบอก ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ติดท่าน้ำ อุ๊ย ปลาเยอะมากเลย อันนี้แพรู้สึกจะเอียงไปนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เราจอดรถอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อันนี้สะพาน ถ้าตรงไปทางนั้นก็หนองแคนะคะ สระบุรี ค่ะ คลิปก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ม.แมว Channel ค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ